จริงครับทุกคน ผม จะขาย R1 คันนี้นะครับ อันนี้คือแบบผมไม่รู้นะผมแบบจะมีใครแบบ <laughs> เฮ้ยต้องขายสักทีขายสักทีอยากไม่อยากเห็นแล้วในช่องเนี่ย น่าหลายๆคนนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะทุกคนแต่อันนี้ถึงแบบจะอะไรคือแบบมันไม่ได้มีอะไรนะคือผมก็แบบเคยคุยกับพี่คนนึงนะว่าแบบ ถ้าเกิดแบบ ผมจะแบบไม่ขับแล้วอะไรนี่นู่นนั่นพี่แบบจะแบบดูแลต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือR1 คันนี้นะผมทุกคนคือแบบสำหรับผมคือแบบมันสุดคือแบบมันดีมันแบบอะไรทุกอย่างคือแบบ มันครบแล้วครับทุกคนสำหรับผมนะคือแบบ
โอ้ยใช้แบบให้มันน้อยๆหน่อยลูก
ใช้แบบอะไรนะครับผม
แบบมันเยอะเกินไป
อ๋อคือแบบ
คือแบบไม่เอาใช้น้อยๆ
นั่นแหละแล้วก็คือผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าคนติดตามเราก็แบบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะเอาใจคนไหนบ้างทำไมพี่แบบไม่ออกคันนู้นคันนั้นคันนี้คันนี้คันนั่นอะไรนี่นู่นนั่นนะครับผมคือแต่ก็ไม่เป็นไรคือแบบหลายๆคนอาจจะแบบดีใจนะที่แบบเกิดผมขายออกไปฮื้อสมน้ำหน้าบ้างอะไรนี่นู่นนั่นบ้างแต่คือผมไม่ได้แบบอะไรนะครับทุกคนนี่นะโอเคแต่ผมก็แบบเคยคุยกับพี่คนถ้าเกิดแบบผมจะขายเนี่ยพี่แบบอยากแบบ ซื้อต่อไหมอะไรอย่างงี้คือแบบ
สถานการณ์ปกติหรือยัง
มันเป็นรถคันแรกของผมนะทุกคนสำหรับบิ๊กไบค์นะผมมันเป็นบิ๊กไบค์คันแรกของผมเลยนะซึ่งก่อนหน้านั้นผมแบบไม่เคยมีรถอาจจะเคยขี่แต่โซนิก125อะไรพวกนี้นะผมแต่แบบบิ๊กไบค์อันนี้คือแบบคันแรกเลยนะผมที่แบบผมได้ซื้อมาก็นั่นแหละแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะแบบไปหาพี่เขานะผมนั่นแหละซึ่งเราเคยคุยกันนะแต่แบบอันนี้คือแบบผมไม่ได้นัดอะไรเขาเลยนะครับผมนั่นแหละโอเคงั้นเดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยครับผมมาดูว่าจะได้ขายหรือไม่ได้ขายนะครับผมมาเดี๋ยวเรา let's go กันครับผม มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเรายังมาไม่ถึงบ้านพี่เขานะผมคือถึงไม่ถึงไม่รู้นะผมก็นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างคือเราแบบไม่ได้คือแบบอยู่ๆคือแบบก็เอามาแล้วครับผมคือแบบน้อยใจคนดูครับว่าแบบ อะไรนะคนดูแบบยังไงนะ
แบบว่าไม่มีส่วนแบบ
เหมาะกับ
ไม่ต้องขับรถแบบนี้หรอกเหมาะกับรถวิบากอะไรประมาณนี้
ใช่ไหม
เช่
นี่แหละเดี๋ยวจะลองเอาไปขายดูนะทุกคน แต่คือผมไม่ได้แบบอะไรนะครับผมคือเดี๋ยวก็ลองเอาไปดูนะครับผมคือก็คุยกับพี่เขานะครับผมแต่ก็นั่นแหละคือผมต้องไปประมาณกี่กิโลนะ ประมาณ100 เดี๋ยวก่อน120โลได้ประมาณ120กิโลได้ครับทุกคนโอเคซึ่งบ้านพี่เขาอยู่บ้านตากนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเลี้ยวด้านซ้ายโอ้โหไม่ใช่120กิโลละ140กิโล
ร้อย
<laughs> ต้องไปบ้านตากอีก80กิโลเอง
อืม บันตัก86
ใช่บ้านตาก86กิโลนะทุกคนนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราก็จะดูคือแบบเวลาผมโค้งผมจะโค้งพอที่แบบขี่ได้ขี่สนุกแค่นั้นนะผมจะแบบไม่หมดขอบนะเพราะว่ามันไม่ใช่ในสนามแต่คือแบบยางพิลลี่ที่ผมใช้นี่คือแบบคือเกาะถนนมั่นใจได้เลยครับทุกคนนั่นแหละโอเค เดี๋ยวเราแบบจะไปกันต่อเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบ ไปบ้านพี่เขาเลยนะครับผมพี่คนนี้เราก็เคยถ่ายคลิปด้วยกันเหมือนกันนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็อยู่แม่ละมาดนะทุกคนเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายไปบ้านตากกัน โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผมจัดไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาพักระหว่างทางนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ภูตะวันนะครับผมโอเคก็ทางมาแม่ละมาดกับบ้านตากนะครับผมนั่นแหละ โอเคซึ่งเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วครับผมอีกประมาณ20กิโลมั้งครับผมจะไปถึงบ้านตากนะครับผม ที่พี่เขานะที่พี่เขานั่นแหละแต่ผมก็ไปบ้านพี่เขาถูกนะเพราะเคยไปรู้จักกันอยู่นะครับผมที่เราคุยกันกับอาวันนะทุกคน นี่ตอนนี้คือแบบไว้กินอะไรนิดหน่อยนะครับผมหิวครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงพี่เขาแล้วนะครับผมคืองงไหมครับผมวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะทุกคนนี่ พี่หยกนะผมคือผมเคยขี่บิ๊กไบค์
ยกคนเดิมครับ ใช่
ตัวพันคันแรกของ
ใช่แล้วใช่แล้ว
พี่หยกเลยนะทุกคนน่าจะของพี่หยกเลยนะครับผม
ใช่ ตัวนั้นจะเป็นตัว GSX R1000 ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในคลิปขึ้นรูปให้ดู
ใช่ใช่ ใช่ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้นั่นแหละครับคลิปนั้นแหละครับ
ใช่แล้วครับใช่
นี่โอเคที่เคยคุยกับพี่ครับ
ใช่ใช่
พร้อมจัดหรือยังครับผมอาวันพอดีพี่ตัวใหญ่น่าจะเหมาะกว่าอาวันมากกว่าผมครับลองมาดูสิเลย
เทียมไม่ติด
อันนี้นี่ที่จริงนี่ผมตัวเล็กนะครับผม
กบสูงเท่าไหร่
ดู สูง165ครับผม
สูงแล้วเนี่ยพี่175
เห็นไหมครับผมทุกคน
ใช่
ถ้าเกิดพี่หยกขึ้นนะครับผมคือแบบเหมือน R1 เป็น R15 เลยครับ
<laughs> รถดูคันเล็กลงเลย
ใช่ใช่ครับนั่นแหละโอเคงั้นทุกคนตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะครับผมตอนนี้ก็พี่หยกก็เตรียมเงินสดมาแล้วนะครับผม
เอาเป็นโอนดีกว่าพี่โอน
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนนี่แหละโอเคก็วันเกิดด้วยคือเอามาขายวันเกิดนี่
เฮ้ยดีเนี่ยเยี่ยมเลย
รถคันแรก
ใช่ตอนนี้ไม่ได้ขี่รถมานานมากเลยก็เดี๋ยวนี่แหละของขวัญวันเกิด
ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวก่อนอะไรก็เดี๋ยวพี่ต้องลองไป
เดี๋ยวค่อย test กัน
test ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับทุกคนไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้เงิน600,000ก็อยู่ในย่ามนี้แล้วนะ
มาแล้ว
ไม่ใช่เอา อันนี้คืออะไรเช็ค
หนังสือเสร็จสัญญาไงสัญญา
อ๋อหนัง อ๋อสัญญา
เปลี่ยนสัญญาไง
นะ นั่นแหละครับผมโอเคก็ตอนนี้เราก็ได้กินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบจะพาพี่หยกเขาแบบไปลองขับดูใช่ไหมครับ
ครับ ได้แล้วเราไป test ก่อน
แต่ที่จริงนี่พี่ก็เคยขับแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่นานแล้วตั้งแต่ผมซื้อใหม่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ผมแต่อันนี้ไม่ 12,000 12,000ก็ถือว่า
โอ้ยสบาย สบายสบาย
เยอะ เยอะใช่ไหมครับ
ชิวๆ ไม่เยอะไม่เยอะสำหรับพี่ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะเท่าไหร่นี่นะผมดูไม้12,605
605
ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ
โอเคทุกคนก็วันนี้ถ้าเกิดอะไรเรียบร้อยนะครับผมนี่เราก็กลับกับเจ้า CBR 1000ไม่ใช่ครับผม
500X CBR 500X
500X นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบไปกันครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเราแบบลองพาพี่หยกลองไปขับ
เยี่ยม
R1 ดูนะครับผมโอเคครับผมตั้งแต่พี่แบบขาย GSX ไปนี่ยังไม่ได้ขับตัวไหนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ขับเลย ขับแต่ดีมบิ๊กไบค์ไม่ได้ขับเลย
โอ้ไม่ พอได้ไหมถุงมืออันนี้มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะพาพี่หยกลองไปขับดูนะครับผมโอเค อันนี้เราเอา R1 มาให้ถึงที่เลยนะครับทุกคนนั่นแหละไปเดี๋ยวลองดูครับผมลองสตาร์ทครับผมสตาร์ทติดยาก <laughs> ไม่ใช่ผมมา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะพาพี่หยกไปลอง R1 ดูนะครับผมเจอข้างซ้ายไม่มีขวาไม่มีซ้าย นี่แหละแบบ โอเคนี่แหละทุกคน ทางแถวบ้านที่เราเอาเจ้า R1 มานะ นี่ก็บรรยากาศก็ดีโอเคเลยนะครับทุกคน แต่ก็ว่า เขาแบบ
เป็นไงบ้างครับพี่หยก
โดยรวมก็โอเคนะถือว่าพี่ว่าโอเคเลย
โอ้
ก็รถยังสภาพยังใหม่เครื่องสมบูรณ์สมบูรณ์อะไรสมบูรณ์หมดทุกอย่าง
อันนี้ชอบยังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยที่ชอบมันคือ น้ำหนักเบามากจากเมื่อก่อนที่ขับตัว GSX-R พันของพี่มันหนักกว่า
มันอึด
ตัวนี้เบาเยอะมากเลย
โอ้
เบากว่ากันเยอะเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากเลย
อันนี้จัดจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ต้องจัดแล้วว่าจะไม่จัดก็
ต้องจัดแล้วแหละ
ไม่ได้แล้ว ราคาแบบน่าจัดแล้วไงสวยสวยสวยได้มาสภาพนี้ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มมากเลยก็มีของแต่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับราคานี้
แล้วก็
ได้เลยได้เลย
มีแต่งท่อนิดนึง
มีกันแข้งให้แล้ว กันล้มข้างสวยสวยท่อก็ เสียงเพราะอยู่แล้วแบรนด์นี้เขาเสียงเพราะอยู่แล้วท่อแบรนด์เนี้ยไดเวอร์เยี่ยมเลยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอน้องกบเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีว่า
เซ็นสัญญาเลย
ใช่เดี๋ยวตกลงราคากันอีกที
แล้วสรุปว่ายังไงดีครับผมผมอุตส่าห์มาไกลเลยนะครับนี่คือแบบที่จริงผมก็แบบไม่ได้จะแบบจำเป็นต้องขายอะไรเยอะแยะมากมาย
โดยรวมพี่ว่า
ครับ
เปียกได้นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้กบขับก่อนก็ได้
ใช่ไหมครับผม กบมาไม่บอกให้พี่ตั้งตัวตั้งอะไรเลย
มาแบบโอ้โหไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะโอ้โห ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ ผมนี่
พี่ไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลย
ไม่รู้ว่าแบบเวลาแบบอยากออกมาก็ขับออกมาขับออกมาให้พี่
เออ ใช่ก็แบบน่าจะโทรไปหาพี่ก่อนนี่จะได้เตรียมอะไรไว้ยังไงนี่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยอ่ะจัง
ดูเลย แต่ก็ลองไปขับดูชอบเลยผมยังชอบแล้วมัน
ก็มีโอกาสน่าจะได้ครอบครองนะ
ใช่ใช่ครับผมนั่นแหละ
<laughs> ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> ใช่
ใช่ครับ โอเคทุกคนก็นั่นแหละนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมไปขายให้ใครแต่เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะขายอะไรเท่าไหร่นะครับผม
<laughs> ใช่
แต่แบบคือแบบหลายๆคนคือแบบผมไปออกรถวิบากแต่ถ้าเอาจริงๆเก็บเอาวันไว้ก็ได้แล้วก็ออกเพิ่ม
ใช่ ถูกต้อง
แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่านั่นแหละครับผม
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็ เนี่ยครับมีเท่าที่ขี่พี่ขี่ไปก่อนช่วงนี้
เก็บเงินก้อนก่อนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่เก็บเงินก่อน
ช่วงนี้เศรษฐกิจดีๆใช่ครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมโอเค ก็จากคิดแบบ อันนี้เดือนเกิดผมด้วย
ใช่
ใช่ครับผมแบบโอ้โห เดือนเกิดเนี่ยอ๋อแต่แบบปีที่แล้ววันเกิดผมแบบได้จัด
GSX ไง
GSX ปีที่แล้วหรือว่า
ใช่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลยนะครับทุกคน
ไอพี่แจ้งเตือนอยู่เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแจ้งเตือนอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับทุกคนนั่นแหละ
ใช่แล้ว
แต่อันนี้ก็ตอนแรกก็เอามาโอ ถ้าพี่เอาก็ต้องขายเลย
มาเร็วแบบมาไม่นัดไม่ปรึกษาพี่เลยโอ้แล้วพี่ก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
เอา เอาเงินไปลงทุน
เออใช่
ด้านเอาเงินไปลงทุนก่อนนะ
ใช่พอดีเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นก่อน
ใช่ก็
บอกก่อนนะนัดก่อนนี่อาจจะได้เสียนะครับ
ไม่รู้เห็นแบบวันนี้บรรยากาศอะไรก็ดีด้วยครับแล้วแบบมาเพราะปกติแถวที่บ้านก็ฝนตกเยอะ
น้ำกำลังท่วมหลากเลย หลายหมู่บ้านเลยครับ
ใช่ใช่ครับนั่นแหละครับ โอเคครับทุกคนครับไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าเกิดอย่างนั้นเพื่อนๆก็จะยังได้เห็นเจ้า GSA R1 คันนี้ต่อไปครับผมนั่นแหละครับผม โอเคแต่ถ้าเกิด ใครอยากได้ก็ คอมเมนต์มานะครับผมส่งไปให้เลยครับ
สุ่มคอมเมนต์
ส่งให้อย่างนั้นโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วผมตอนแรกก็เอารถมาเผื่ออีกคันหนึ่งครับถ้าอันนั้นก็ กับรถของคุณอะไรก็ได้ผม
อาจจะทิ้งไว้บ้านตากสัก 2-3 เดือนนี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็นั่นแหละครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมดูวันนี้คือแบบไม่ได้มีกระเป๋าใหญ่มาเลยมาแบบคือแบบมาแล้วก็พอแบบอย่างนั้นเลยไป ทุกคน